สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda HR-V eHEV รุ่น RS สีขาวพรีเมียมซันไลท์ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตพี่นกนะคะในการรีวิวรถให้ชมกัน คันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าไฟตัดหมอก LED คันนี้นะคะจะมี Honda Lane Watch นะคะกล้องส่องภาพมุมอับสายตาทางด้านซ้ายมือค่ะ จะติดตั้งอยู่ที่บริเวณกระจกซ้ายมือ รถคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์ม 3M เกรดเซรามิกนะคะ กระจก4บานจะ 80% หน้าหลัง 60% ค่ะ รถคันนี้นะคะจะทำการเคลือบสีและพ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มีติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดด้วย ถัดมาค่ะก็จะเป็นคิ้วบันไดแบบ LED ให้นะคะ เบาะจะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะคะ ตกแต่งสีแดง ได้สีแดงแบบสปอร์ตแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้า รุ่นนี้นะคะ หน้าจอเครื่องเสียงก็ขนาด 8 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ถัดมาระบบแอร์นะคะ มี Wireless Charger ให้ ระบบเกียร์ค่ะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮนะคะ มีโหมดการขับขี่ให้ค่ะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็น มัลติฟังก์ชันค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ดูข้อมูลหน้าจอ TFT ของเรา ถัดมาด้านขวาค่ะ พวงมาลัยด้านขวาก็จะเป็นปุ่มควบคุมระบบ Honda Sensing ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหน้ามาตรวัด TFT ของเรา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในค่ะ โอเค สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังคาพาโนรามาให้นะคะ ตัวนี้ม่านตัวนี้สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ค่ะ มีม่านบังแดดนะคะ มีกระจกส่องให้ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟอ่านแผนที่ทางด้านหน้า กระจกหลังของเราจะเป็นแบบตัดแสงให้นะคะ โอเค อันนี้ก็สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ค่ะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเครื่องเสียงของเรา นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณคอนโซลด้านหน้าค่ะ ออกแบบสวยงาม โอเค ถัดมาเป็นระบบช่วยลงทางลาดชันนะคะ อันนี้เป็นโหมดการขับขี่ค่ะ โหมดสปอร์ตนะคะ โหมด normal ค่ะ แล้วก็จะมี Econ Mode ให้นะคะ เราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ของเราได้เลย โดยปกติเราก็ใช้ normal นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นกระจกด้านซ้ายนะคะ จะปรับลดลงอัตโนมัติเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ R นะคะ เราต้องเลื่อนตัวสลัก กระจกนะคะ ที่ปรับกระจกไฟฟ้าของเราไปที่ตำแหน่งด้านซ้าย เขาจะปรับลดลงให้อัตโนมัติ เพื่อให้เราเห็นเส้นช่องจอดได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ก็จะสามารถจอดรถได้ตรงเส้นแม่นยำขึ้นค่ะ โอเค ถัดมาค่ะก็จะเป็นไฟสองเท้านะคะ ไฟสองเท้าของเราจะเป็นแสงสีขาวนะคะ ของ Honda เราจะเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็เวลาที่เราดับเครื่องยนต์นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ check rear seat นะคะ ตรงแจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่เราดับเครื่องยนต์ แล้วก็มีการเปิดประตูคู่หลังค่ะ ป้องกันการลืมเด็กและก็ลืมของไว้ในรถด้วยค่ะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังของเรานะคะ ก็กว้างนะคะ มีพื้นที่ ไว้ มีพื้นที่ เยอะเลยค่ะ นั่งสบายแน่นอนค่ะ มีพนักเท้าแขนด้วย มีแอร์หลังให้ค่ะ แล้วก็มี USB ให้ 2 จุดนะคะ แบบนี้เลย มีช่องเก็บของเก็บขวดน้ำได้ด้วย มีพนักเท้าแขน เข็มขัดนิรภัยมีทุกจุดตำแหน่งที่นั่งนะคะ โอเค ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องสัมภาระท้ายค่ะ อันนี้ก็เดินพับเบาะลงให้ดูนะคะว่าถ้าเราพับเบาะลงแล้วก็จะมีพื้นที่กว้างค่ะ เอาไว้สำหรับบรรทุกของหรือขนของอะไรพวกนี้ค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังก็จะกว้างแบบนี้เลย เก็บของได้เยอะค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือของเรานั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องสัมภาระท้ายของเรา ส่วนฝากระโปรงท้ายของเรานะคะ จะเปิดได้ 4 แบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะคะ เปิดปิดที่ฝากระโปรงได้เลยค่ะ ของเราก็จะเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้าให้ค่ะ ก็จะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดให้ แล้วก็จะมี walk away close ให้เราด้วยค่ะ เวลาเราปิดประตูรถก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลย ประตูทั้ง 5 บานนะคะ ถัดมานะคะ เราก็สามารถใช้เท้านะคะ สอดใต้กันชนแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่กุญแจต้องอยู่ใกล้รัศมีตัวรถนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ อันนี้ก็สะดวกสบายเวลาที่เราไปซื้อของนะคะ แล้วเราถือของมาเยอะๆค่ะ เราก็สามารถเปิด ปิดแบบนี้ได้เลย โอเค ถัดมานะคะ แบบที่ 3 ค่ะ ก็สามารถเปิดปิดได้ที่ปุ่มเปิดปิดฝากระโปรงท้ายด้านในตัวรถตรงที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ เราสามารถเปิดปิดฝากระโปรงท้ายได้ที่กุญแจรีโมทของเราได้เลยนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดือนก็พาดูรอบคันภายนอกภายในกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม ฮอนด้าอุบลของเราทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ สาขาในเมือง สาขาห้วยคุ้ม แล้วก็สาขาวารินค่ะ หรือถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเดือนได้เลย เดี๋ยวเดือนส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ